หาเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกานั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่แมทนะครับวันนี้พี่แมทตื่นเต้นมากๆกลับมาอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนานตอนนี้ตั้งใจแล้วครับตั้งใจเพราะว่าไปเจอน้องอายตานะครับน่ารักมากนะครับน้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีอุปนิสัยน่ารัก พูดคุยกับเขาไปเจอเขาก็ได้แรงบันดาลใจจากน้องอายตานะครับให้ได้กลับมามีไฟทำวิดีโออีกครั้ง วันนี้กลับมาพร้อมกับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการพาน้องๆนะครับไปรู้จักวิธีการหาเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกานั่นเองครับเอาละครับน้องๆวันนี้เนี่ยบ้านหลังแรกที่พี่แมทจะพาไปดูนะครับก็คือเป็นบ้านเดี่ยวที่มีวิวสวยมากวิวที่พี่แมทพูดถึงนี้คือเป็นวิวเมือง downtown ลอสแองเจลิสนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โห พูดได้เลยว่าถ้าน้องซื้อบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยในอนาคตในระยะเวลาปี สอง ปี บ้านเนี่ย value มันจะขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอีกหนึ่งวิธีที่พี่แมทอยากจะสอนให้น้องๆรู้นะครับว่าวิธีการที่จะรวยในการลงทุนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาโดยเฉพาะเมืองลอสแองเจลิสเนี่ย location สำคัญที่สุดครับฟันธง ครับก็ผ่านไปแล้วหนึ่งหลังนะครับ คราวนี้เมืองที่ สอง ที่พี่แมทอยากจะพาไปให้ดูเนี่ยก็คือชื่อเมืองว่า City Terrace นะครับซึ่งเมืองนี้เนี่ยไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจาก downtown แอล เอ สักเท่าไหร่ เป็นเมืองที่ยังไม่ได้ราคาแพงมากครับต่ำกว่าหนึ่งล้านด้วยซ้ำซึ่งเมืองนี้เนี่ยพี่แมทรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มที่จะลงทุนหรือว่าอยากจะซื้อบ้านเนี่ยเมืองนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่พี่แมทแนะนำนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้น แล้วก็มันอยู่ไม่ไกลกับ downtown ราคามันก็จะสูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีด้วยกันสองหลัง ซึ่งมันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะอยู่หลังนึงและอีกหลังหนึ่งเราปล่อยเช่าไม่ว่าจะทำเช่า long term หรือ short term ยังไงเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถ make money ได้ครับ โชว์บ้านมาทั้งวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หิวมากเลยครับคราวนี้พี่แม็กก็เลยต้องมาเพิ่มพลังตัวเองหน่อยลองมาดูอาหารกันนะครับ ก็คือ healthy นิดหน่อยเป็นปลาแซลมอน เป็นไงบ้างครับวันนี้ไปดูบ้านสองหลังมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ ได้ความรู้มากขนาดไหนเอ่อคอมเมนต์บอกพี่แมทมาหน่อยนะครับพี่แมทอยากจะได้feedback นะครับแล้วก็ เอ่อใครที่ subscribe นะครับก็จะแบบดีใจมากๆเป็นกำลังใจให้การกดไลค์หรือว่า subscribe เนี่ยพี่แมทก็จะดีใจมากๆครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้เนี่ยวิดีโอหน้าพี่แมทอยากจะทำอะไรนะครับ ต้องลองติดตามกันดูนะครับ แต่มีกระซิบได้นิดนึงว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางที่เราจะบริหารการเงินเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใน แอล เอ อีกวิธีหนึ่งที่คุณสามารถ รับเงินได้ในทุกๆเดือนครับ พี่แมทเป็น realtor คนไทยนะครับ ขายบ้านซื้อบ้านหรือว่าปล่อยเช่าบ้านที่เกี่ยวกับบ้านในแคลิฟอร์เนียนะครับ ในเมืองลอสแอนเจลิสแห่งนี้เนี่ยติดต่อพี่แมทได้เลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ